ดึงดีดึงมันขนาดพี่น้องเอ้ย ปุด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  สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้ข่อยยายแอ๋วหัวเถิก แม่ยายแอ๋วหัวเถิก คนล่าเห็ด UK กะมานั่งไหว้นั่งสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอยู่ในป่า อยู่ใต้ต้นไม้ อยู่เหง้าต้นไม้ใหญ่เด้อจ้า เป็นจั่งใดน้อพ่อแม่พี่น้อง พากันอยู่ดีมีแฮงกันสุผู้สุคนบ่ ยายแอ๋วกะเรื่อยๆ กะตามประสาแม่ยายแอ๋วหัวเถิกล่ะเด้อค่ะ มื้อนี้ยายแอ๋วกะพาพ่อแม่พี่น้องมาในป่ากระเทียมป่าอีกคือเก่าล่ะค่ะ กะว่าสิมาเด็ดดอกกระเทียมไปดองอีกค่ะพี่น้อง เอาไปดองไปผัดไปหยังก็ว่าไป จั่งใดกะมาไปเบิ่งนำแม่ยายแอ๋วหัวเถิกเลยค่ะพี่น้อง อย่าว่ากันเด้อค่ะ ก็ได้พ้อกับแม่ยายแอ๋วกะแค่อาทิตย์ละเทื่อ ก็คือว่าล่ะค่ะ ช่วงนี้มันบ่มีแนวสิเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำเนาะจ้า ยายแอ๋วก็เลยเฮ็ดตามประสีประสา เฮ็ดช็อต เฮ็ดคลิปสั้นไปเรื่อยๆ ค่ะ แจมๆ ไป เพราะว่าห่าเทื่อผู้ใดคิดฮอดยายแอ๋ว ก็สิได้เห็นคลิปสั้นคลิปหยังยายแอ๋วไป ก็สิได้พอหายคิดฮอดเนาะค่ะ เว้ากันหลายแล้ว ยายแอ๋วเว้าหลายแล้ว พากย์หลายแล้ว บัดนี้ก็มาไปเบิ่งดอกกระเทียมป่านำแม่ยายแอ๋วหัวเถิกเลยค่ะพี่น้องเอ้ย สิพาเด็ดมันๆ เด้อจ้า มื้อนี้ก็ได้ค่ะ ไปกันเลยจ้า พาพี่น้องมาเบิ่งแม่ยายแอ๋วหัวเถิกเด็ดดอกกระเทียมป่ามันๆ เด้อค่ะ มาเบิ่งนำข่อยหลายๆ แหน่พี่น้อง <laughs> ข่อยสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิป <laughs> พี่น้องเอ้ย ข่อยก็เป็นคนจั่งซี้แหละ ข่อยก็บอกตรงๆ เว้าตรงๆ ซี้แหละ ข่อยบ่มีแนวอิหยังสิปิดบังดอกเด้อค่ะ ข่อยก็เป็นคนเว้าซื่อเว้าตรงแม่ยายแอ๋วเนี่ย พี่น้องแล้วเบิ่งอันนี้ เพิ่นกำลังสิบานค่ะ เนี่ยจ้ะพี่น้อง ข่อยสิเด็ดเอาเฉพาะส่ำนี้ค่ะ ข่อยสิบ่เอาขายาว เพราะว่าปีกายนี่เก็บขายาวๆ เพิ่นไป หย่ำบ่ไหว มันเหนียวพี่น้อง ขาเพิ่นน่ะ ข่อยสิเลือกเอาดอกใหญ่ๆ ตุ่มๆ หลายๆ มื้อนี้สิเก็บเอาหลายๆ เติบค่ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันอาทิตย์จ้า ลืมบอก ข่อยลืมเว้าให้ฟังค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็วันอาทิตย์วันที่ 3 มีนาเด้อค่ะ มายามเพิ่นอาทิตย์ละเทื่อ อาทิตย์ที่แล้วข่อยเก็บเพิ่นไป ข่อยไปดองเพิ่นไว้ได้สี่มื้อนี้ล่ะพี่น้อง กระเทียมข่อยเฮ็ดคลิปวิธีดองอยู่ ดองครั้งแรกข่อยก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเนาะจ้า ก็จักสิเป็นจั่งใด มื้อเช้านี้เปิดเบิ่งก็หอมเด้อล่ะค่ะ แฮ่งบ่ทันได้ซิมดอก ก็เป็นตาเป็นอยู่ แม่นเพิ่นสิเป็นบ่เป็นจั่งใดนั่น ข่อยก็สิพาเบิ่งอยู่เด้อค่ะพี่น้องเอ้ย ถ้าพ่อแม่พี่น้องคนใดเพิ่นอยากฮู้อยากเห็นว่าผลลัพธ์จากที่แม่ใหญ่แอ๋วดองกระเทียมครั้งแรกนั่นสิออกมาแบบใด เดี๋ยวข่อยสิเอามารีวิวให้เบิ่งเด้อพี่น้อง โปรดรอสักครู่เด้อค่ะ เบิ่งพี่น้อง เห็นนำข่อยบ่เนี่ย ข่อยก็ลืมเบิ่งเลนส์กล้อง ขอโทษเด้อค่ะ พุ้นน่ะ เพิ่นเด้คอ เพิ่นขายาวขึ้นมาแล้วเด้อพี่น้อง สิเก็บเอาสิหลายๆ เติบมันพี่น้องเอ้ย ก่อนเพิ่นสิบาน บ่ไหวดอก เพิ่นเต็มป่าอยู่ จักหน่อยนี่เพิ่นบานแล้วก็สิเก็บในติพี่น้อง <laughs> เก็บซุอย่างแล้วข่อย นี่จ้ะพี่น้อง แล้วเบิ่งงามๆ ค่ะ พี่น้องเบิ่งอันนี้นะแม่ใหญ่แอ๋วค่ะ เบิ่งอันเห็นบ่ค่ะ นะคะ เบิ่งขาเพิ่น ขายาวขาวอวบ ข่อยสิเก็บเอาจักหน่อยอยู่ ข่อยสิตัดเอาต้นเพิ่นนำอยู่มื้อนี้ เพิ่นสำพังเพิ่นกำลังมีให้ข่อยได้เก็บได้กินพี่น้องจักหน่อยนี่ อีกอาทิตย์สองอาทิตย์ละมั้งนี่ ข่อยว่าก็สิ เพิ่นก็สิดอกบานเบิด เพิ่นก็สิเฒ่าสิแก่เนาะ ก็สิวาย อันหมายถึงว่า เพิ่นก็สิหมดยามเพิ่นนะคะพี่น้อง พุ้นละ ก็สิได้ถ่าอีกปีหน้าพุ้นละบาดนี้ เพิ่นหมดยามแล้วก็ได้ พุ้นน่ะพี่น้อง แล้วเบิ่ง ใหญ่ไวเนาะจ้าเนาะ แล้วเบิ่งแหน่ พุ้นน่ะ สะออนนำข่อยบ่พี่น้องเอ้ย สะออนนำข่อยบ่ เดี๋ยวเห็นนำข่อยบ่พี่น้อง ข่อยเอากล้องข่อยตั้งไว้เด้อนะ อย่าว่าเด้อค่ะ ลางเทื่อก็งวยเด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ มาเด็ดนำกันเด้อค่ะ เด็ดดังปุ๊ดๆ ปานใดนี่ พี่น้อง แล้วเบิ่งอันนี้ แม่ใหญ่แอ๋วว่าสิเก็บให้เต็มกะต่าน้อยนี่เด้อ มื้อนี้นะคะ แล้วเบิ่ง แต่ว่าตอนนี้เก็บใส่ถุงซะก่อนค่ะ เอาดอกเพิ่นใส่ถุง หาเทื่ออยากตัดต้นเพิ่นก็สิเอาต้นเพิ่นใส่กะต่าน่ะจ้ะ เบิ่งดอกนี่พี่น้อง ดอกใหญ่ๆ ได้ยินเสียงบ่พี่น้อง ข่อยแฮงซ่าค่ะ <laughs> มันแบบซ่าๆ เอาก็ได้เนาะค่ะพี่น้องเอ้ย เสียงดังปุ๊ดๆ หัวไม้สักเท้าข่อยค่ะ เอ้า <laughs> ว่าสิบ่เอาก้านก็ยังแล่นขึ้นมานำอยู่ เขาบ่อยากได้ก็ได้ หอมหอมพี่น้อง ข่อยนั่งอยู่ในดงกระเทียมป่าอยู่ มื้อนี้เด็ดดอกเพิ่นเนี่ยหอมแท้ๆเด้อมื้อนี้ พี่น้อง เดี๋ยวข่อยสิให้เบิ่งอันนี้พี่น้อง เบิ่งกอนี่นำข่อย งามงาม เบิ่งขา ขายาวขาอวบ ว้า แล้วมางามแท้เนี่ยพี่น้อง แล้วเบิ่ง แล้วเบิ่ง ข่อยลืมเบิ่งกล้องอีกละ ข่อยนี่ก็ได้ เดี๋ยวสิพาเบิ่ง เบิ่งดอกเพิ่นพี่น้อง ว่าสิถ่ายเบิ่งแต่ดอกมันงามก็ได้ ก็เลยใบมาบังจ้อย ได้ยินเสียงบ่คะ ดังปุดปุดดีๆ เลยค่ะ มันคือหยังนี่ ขอร้องอย่าโงยเด้อค่ะ คุณกล้อง คุณขากล้องค่ะ ว่าสิเก็บเต็มกะต่าน้อยนี่สิไหวบ่น้อพี่น้องเอ้ย เริ่มปวดหลังปวดขาปวดเอวแล้วเด้อข่อย บาดนี้ ความหนาวบ่เท่าใดค่ะ ความหนาวเย็นน่ะข้อยห่อเจ้าของดีอยู่ แต่ว่าความปวดขาปวดหลังนี่ติ ทรมานอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย อดเอา อาทิตย์หนึ่งปวดเมื่อยอยู่เทื่อหนึ่ง ทั้งจ่มทั้งเก็บอยู่นี่ละข้อยนี่ เดี๋ยวเห็นบ่น้อพี่น้องเอ้ย อย่าว่ากันเด้อ เห็นแหน่บ่เห็นแหน่ ฟังเสียงเอาก็ได้เนาะค่ะ เสียงดังปุดๆ อยู่ นกเพิ่นจีบกันเด้อพี่น้องนั่น โอ้ย จีบกันก็จีบกัน เสียงแฮงเอากะดอ ข้อยก็ตื่นยุบตื่นยุบ ไหวบ่น้อ สิได้บ่น้อกะต่าน้อยเนี่ยเนาะ มักสิปวดปวดหลัง ปวดปวดขา ปวดเอวไปหมดแท้บาดนี้ ลุกขึ้นแล้วว่าวิน ลุกฟ้าวลุกหลายแม่พี่น้อง นั่งโดน วินมิ่งแมงแล้วข้อย ขี้นกพี่น้อง <laughs> เอ้ย หลายเพิ่นหลายว่าอยู่นำใบกระเทียมนี่ ว้า งามแต่ก่อน เดี๋ยวเห็นนำข่อยบ่น้อพี่น้อง เดี๋ยวบ่เห็นก็พากันฟังเสียงเอาเด้อ ดังปุดๆ ปานนี้ อุ๊ย เหี่ย เบิ่งนี่พี่น้อง เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ค่ะ งามๆ เดี๋ยวเห็นบ่น้อบัดนี้เนาะ <laughs> อันเพิ่นว่า ดอกไม้ ต้นไม้ หมายถึงว่าจั่งต้นกระเทียมป่า หรือว่าต้นทิวลิป ต้นหยังแบบเนี้ยพี่น้อง เพิ่นมีหัวเนี่ย ถ้าเฮาเด็ดดอกเพิ่นออกนี่ มันสิเฮ็ดเป็นผลดีกับหัวของเพิ่นเด้อค่ะ ตามที่ข้อยได้ยินมาศึกษามานะจ๊ะ มันสิเฮ็ดให้หัวเพิ่นเจริญเติบโตสมบูรณ์แข็งแรงค่ะพี่น้อง เฮาบ่ได้เฮ็ดให้เพิ่นสูญพันธุ์ดอก อันยามเฮาเด็ดดอกเพิ่นเนี่ย เฮาซ่อยหัวเพิ่นแข็งแรงเด้อจ้า พี่น้องเอ้ย บาดตานี้กะฮอดเวลาที่แม่ใหญ่แอ๋วหัวเถิกสิได้มาล่ำลาพ่อแม่พี่น้องไปสะก่อนเด้อจ้า สำหรับคลิปมาเด็ดมาดึงดอกกระเทียมมันๆ มื้อนี้ก็ได้ค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่พากันมาเบิ่งคลิปซอยแม่ใหญ่แอ๋ว มาติดตามแม่ใหญ่แอ๋วก็ได้ค่ะพี่น้อง ขอให้พากันอยู่ดีมีสุข โชคดี สุขภาพดี แข็งแรงตลอดปีตลอดไปสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า จั่งพ้อกับแม่ใหญ่แอ๋วหัวเถิกได้อีกคลิปหน้า คลิปใหม่จ้าพี่น้องจ้า โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง